สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ clan แองเจิ้ลฟีทเธอร์ นะผม ในส่วนของสาย Black Silver Gabriel นั่นเอง ก็เจฮาชิมะรินส่งตรงครับผม จากสาขา United Sanctuary นั่นเอง ก็เป็นเจ๊คนหนึ่งครับผมที่สวยมากๆเลยกับในโลกของการ์ดไฟแวนการ์ดใครๆก็อยากเป็นเก้าอี้ให้หล่อนนั่งนะครับผมแหมพูดซะผมจะเป็นฮายาโออองลีหรือว่าเป็นไอไอซึเนโตะภาค จี แซด เลยได้เป็นเก้าอี้ให้เธอนั่ง ก็สำหรับวันนี้ครับผม ในส่วนของ เจ้ากาวิเอลเนี่ย จากนี้แล้วตลอดไปก็จะใส่ในส่วนของฮามิเอลไว้สี่ใบผมจนกว่าจะโดน limit หรือโดน restrict นั่นเอง เพราะ combo นี้คุณสามารถทำการโจมตีที่ ห้า cri ถึง หก cri ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวแล้วคู่แข่งไปสวรรค์ได้เลยนั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะผมว่าฮามิเอลมันโหดและเกรียนยังไง หรือถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยก็มาดูช่อง Pmc Fighter แหละ ความรู้ดีๆมีเยอะนะครับผม ก็ พูดกันมามากพอแล้ว ก็เข้าไปรับชมในส่วนของ Deck Profile และ Combo Test กันได้เลย มาเริ่มกันที่เกรดสามใบใหม่ของชุด วี บี ที สอง กับนี่นะผม อ่าตัวจาก Vanguard G ผมกับ Black Silver Gabriel นั่นเอง ก็เป็น G Unit ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะกับฮาชิมะริน <laughs> แม่สาวซุนเดเระสุดน่ารักของเรานะผมอาเจ๊ใหญ่ ใครๆก็อยากเป็นเก้าอี้ให้นางนั่งครับผม ก็ skill ของกาบิเอลมีสอง skill skill แรก Continue Vanguard ใน turn คุณ ถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ของผู้เล่นคนใดก็ได้รวมกันสามใบหรือมากกว่าใน turn นี้ unit แถวหน้าทั้งหมดพลังเพิ่มขึ้น หมื่น ก็เรียกว่าเป็นการแจก หมื่น ฟรีๆให้กับแถวหน้าครับผม แล้วก็ Active Vanguard Once per turn Counter Blast หนึ่งและ Soul Blast หนึ่งเป็นค่า cost นำการ์ดจาก damage zone ของคุณหนึ่งใบกลับขึ้นมือ และนำจาก damage zone หนึ่งใบเนี่ยกลับใต้กอง และสร้างความเสียหายให้กับ unit นี้สอง damage ทำการ damage check และความสามารถนี้ trigger ส่งผลด้วยนั่นเอง ก็กิมมิกเดิมผมกับ Rescue Check นั่นเอง การ Rescue Check ก็คืออะไรก็คือการที่เราฟื้นฟู Damage Zone ของเราใน Main Phase นะครับผม แล้วก็ ทำการ Damage Check ก็ถ้ามี trigger trigger ส่งผลก็แค่นั้นเลย เกรดสามชุดที่สองครับ ก็เป็นตัวที่รอโดน limit เนาะกับ อ่า Black Observe Hamiel ถามว่าทำไมต้องรอ limit เพราะว่า skill มันน่าเกลียดครับผม ฮามิเอลมีสอง skill ผม skill แรก auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนาม ถ้า Vanguard คุณมีคำว่า Black ในชื่อการ์ด Counter Blast หนึ่งเป็นค่า cost call การ์ดจาก damage zone คุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard และสร้างความเสียหายให้กับ Vanguard คุณ หนึ่ง damage นะครับผม แล้วก็ความสามารถนี้เป็นการ์ด name per turn ชื่อหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับผม ชื่อละครั้งต่อ turn ก็ตามนะครับผม ถ้ามันไม่จำกัดก็จะโกงไป แล้วก็ skill สุดโกงผมกับ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast สามเป็นค่า cost จนจบการต่อสู้นั้น unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน และหนึ่ง critical และคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่ความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้จนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็จบการต่อสู้นั้นเนี่ยเอา unit นี้เข้าสู่ soul นะครับผมไม่ยืนค้างบอร์ดนะ ใครเห็นยืนค้างบอร์ดก็แจ้งจัดเอาเนาะ ก็นี่นะผมนี่คือเหตุผลว่าทำไมเจ้าฮามิเอลต้องรอวันโดน nerf นั่นเอง เพราะว่าท่ามันน่าเกลียดมากเลย แล้วก็เกรดสามจิปาถาผมก็ติดไว้สองใบกับ Holy Seraph โนกิเอลนะผม จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสายโนกิเอลเนาะแต่ว่าเดี๋ยวไว้ว่ากันในคลิปหน้าแล้วกัน Holy Seraph โนกิเอลมีความสามารถสอง skill skill แรก auto vanguard rear guard เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งเป็นค่า cost ค้นหาการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดของคุณที่มีคำว่าโนกิเอลในชื่อการ์ดนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ damage zone ของคุณและสลับกองการ์ด ถ้านำเข้า damage zone เมื่อจบ turn นั้นนำการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone กลับไปใต้กองนะครับผม ก็ skill นี้เป็นการจำลอง damage นะ ว่าเรามี damage สาม damage ก็ห้ามใช้ตอนมีห้า damage เนาะเพราะว่าการที่เราโดนจำลองไปถึงหก damage เนี่ยคือ skill เมื่อจบ turn แล้วก็เงื่อนไขของการชนะ Vanguard ในเกมของการ์ดไฟ Vanguard เนี่ยคือใครมีหก damage ก่อนก็ถือว่าแพ้ และ skill ของไอ้เจ้าโนกิเอลเนี่ยมันแสดงจนจบ turn เพราะอย่างนั้นณตอนนั้นเราจะมีหก damage แล้วเราจะแพ้เกมนั้นทันที แต่ว่าไอ้ skill ประเภท rescue เนี่ยคือมันคือมันเอาเข้าปุ๊บแล้วออกปั๊บอะมันไม่ได้ค้างบอร์ดไว้อยู่บนสนามนะ ตามที่เข้าใจกัน แล้วก็ skill ที่สอง auto vanguard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี soul blast หนึ่งเป็นค่า cost ถ้า damage zone คุณมีการ์ดที่ความว่าโนกิเอลในชื่อการ์ดหงายหน้าอยู่สามใบหรือมากกว่า stand rear guard แถวหน้าคุณหนึ่งใบ ใช่ไหมอ่า stand rear guard หนึ่งใบ แต่ถ้า damage zone มีโนกิเอลที่หงายหน้าอยู่ห้าใบหรือมากกว่า stand rear guard สองใบแทนการเลือกหนึ่งใบ ก็ skill นี้เดี๋ยวไปว่ากันในส่วนของคลิปอ่าในส่วนของโนกิเอลแล้วกัน แล้วก็ติดไว้หนึ่งใบผมกับโรงพยาบาลเคลื่อนที่เฟเธอร์พาเลนะครับผม ก็ชุด บี ที เจ็ด ก็ reprint มาให้นะผม ชุดนี้ reprint มาปะวะ ไม่แน่ใจ ก็เฟเธอร์พาเลมีความสามารถ auto vanguard rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี soul blast สองการ์ดเกรดสามเป็นค่า cost คว่ำการ์ดที่อยู่บน damage zone ทั้งหมด จนจบการต่อสู้นั้นพลังเพิ่มขึ้น สองหมื่น และหนึ่ง critical และคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้นะครับผม ก็เป็นท่าห้าพิทักษ์เลนที่สองครับผมที่เราจะทำได้ คือด้วยความที่ว่าฮามิเอลมันใช้ skill เสร็จแล้วมันหนีเข้า soul เนาะบวกกลายว่าเราถ้าเรา ride เป็นกาวิเอลซ้ำเนี่ย เราสามารถทำเลนห้าพิทักษ์สอง cri หรือมากกว่าได้ในการโจมตีใน turn นั้นนะครับผม หรือว่าจะเลนสามพิทักษ์สามห้าพิทักษ์ก็ได้ สามารถทำได้เหมือนกัน โอเค ต่อไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองชุดแรกผมก็อ่าตัวจาก บี ที สิบสอง แหละกับ Black Arcurius Yafkiel Yafkiel ใส่ไปสี่ใบเลย ความสามารถก็คือ auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเป็นค่า cost unit นี้พลังเพิ่ม สามพัน จนจบ turn นำการ์ดจาก damage zone คุณหนึ่งใบกลับขึ้นมือ ถ้านำกลับขึ้นมือ สร้างความเสียหายให้กับ vanguard คุณหนึ่ง damage แล้วก็เช่นเช่นเคยนะครับผมเป็นการ์ด name per turn ชื่อละหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นั่นเอง ก็ติดไว้เลยสี่ใบ ไว้เอามา rescue check หา critical นั่นเอง แล้วก็มาตามกาลเวลาเนาะกับ Black Mapping Sarafiel นะครับผม ก็จริงๆเคยออกมาในชุดของ My Turn Z เนาะที่ผมทำในส่วนของคลิป m a l c u t m e r e k นั่นเอง ก็ในซีของ Sarafiel มีสอง skill skill แรก Continue Rear Guard ใน turn คุณ ถ้าเคยมีการ์ดเข้าสู่ damage zone ของคุณใน turn นี้ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น นะครับผมเป็นตัวตี หมื่นเก้าพัน ฟรีๆเลยนั่นเอง แล้วก็ auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งเป็นค่า cost heal การ์ดจาก damage zone คุณหนึ่งใบ จากนั้นสร้างความเสียหายให้กับ vanguard ของคุณหนึ่ง damage skill การ์ด name per turn ชื่อละหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ก็อันนี้ได้เลือก heal ฟรีเลยเนาะเอาใบไหนก็ได้ลง drop zone แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับ vanguard หนึ่ง damage ตามที่เข้าใจกัน แล้วก็เกรดสองชุดสุดท้ายก็จะเป็นเทพธิดาปืนกลแห่งความรักโนกิเอลนะครับผม ก็เป็นโนกิเอลเกรดสองเนาะใส่ไว้สองใบ skill auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่งและ soul blast หนึ่งเป็นค่า cost ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าโนกิเอลในชื่อการ์ดจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ damage zone และสลับกองการ์ด ถ้านำการ์ดเข้าสู่ damage zone หนึ่งใบนำการ์ดที่คว่ำอยู่บน damage zone ของคุณหนึ่งใบและนำกลับขึ้นมือ skill นี้การ์ด name per turn ชื่อละหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ก็เรียกได้ว่าก่อนจะจ่าย cost ก็ดูดีๆเนาะว่าเราต้องการการ์ดใบไหนนำกลับขึ้นมือ เพราะ Angel Feather มันเล่นการ damage zone จะมาจ่าย counter blast ซี้ซั้วเหมือนเล่น clan อื่นๆไม่ได้เนาะเพราะมันมีผลต่อรูปเกม โอเค ต่อไปเป็นส่วนของเกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งชุดแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดห้าหาเกรดสามผมกับอ่า Black Claw นาคีนะครับผม ก็ถ้าภาค G ก็เป็นตัวทิ้ง stride เนาะอ่าส่วนของภาค V เนี่ยก็จะเป็นตัวเปิดห้าหาเกรดสามนั่นเอง แต่ผมจะขอข้ามส่วนของเปิดห้าหาเกรดสามไป ใครอยากดูก็เปิดกด pause คลิปเอา skill continue Vanguard rear guard ใน turn คุณ ถ้าเคยมีการ์ดเข้าสู่ damage zone ของคุณใน turn ของผู้เล่นคนใดก็ได้ใน turn นี้ unit พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ก็จะไปอยู่ในส่วนของสายอ่ามอคัตเมเรกก็ได้ เอลโกดีเอลก็ได้ หรือจะเป็นกาบิเอลก็ดีนะครับผม ก็มันไปได้ทุกอ่ามันไปได้ทุกสายแหละกับตัวเปิดห้าหาสาม เกรดหนึ่งชุดที่สองก็จะเป็นนี่ผมกับอ่า Black Crochet Sophiel นะครับผม Sophiel ก็สามารถ auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตนะครับผมฮิตอะไรก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบก็ฟรีๆเลยเนาะ แล้วก็ skill เก่งผมกับ auto rear guard เมื่อลงสนามถ้า vanguard คุณมีคำว่า Black ในชื่อการ์ดค่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ นำการ์ดจาก damage zone ของคุณหนึ่งใบกลับขึ้นมือ ถ้านำกลับขึ้นมือ สร้างความเสียหายให้กับ vanguard คุณหนึ่ง damage ทำการ damage check เช่นเคยครับผม card name per turn ชื่อละหนึ่งครั้งต่อ turn โอเค แล้วก็ในส่วนของ อ่าจิปาถะผมกับอ่าเบรฟุตเมดแองเจิลนะผม ก็ พี อาร์ ที่ reprint มาให้นั่นเอง เบรฟุตเมดความสามารถ Active Rear Guard นำ unit นี้เข้าสู่ soul สลับการ์ดบนมือคุณที่เป็น unit card นะครับผม แล้วก็ damage zone คือหนึ่งใบ แล้วก็ความสามารถ card name per turn ก็เอามาใช้ในจังหวะที่เราต้องการ soul นะครับผม เพราะว่า deck Angel Feather deck นี้ ในส่วนของกาเอลมันใช้ soul ในการเล่นนะครับผม ก็นิดหน่อยแต่ก็เท่าที่ผมลองเล่นมาก็ soul ขาดอยู่นะ แล้วก็เอามาหาตัวทำการ Rescue ขึ้นมือจาก Damage Zone ก็ได้เนาะ ก็ถือว่าสารพัดประโยชน์เลยกับ Barefoot Maid Angel แล้วก็รูปหล่อขาประจำผมกับเอดอยราเบโดครับผม ก็ติดไว้สองใบพอโอกาสได้ใช้มีน้อยแต่ว่ามันก็ได้ใช้อยู่ดี ราเบตความสามารถ Continue Vanguard rear guard ใน turn คุณ ถ้าเคยมีถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone คู่แข่งใน turn นี้ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ก็ตีฮิตมีการ์ดใบใหม่วิ่งเข้า dam หรือว่าเราใช้งาน skill ของทรายส่งไปที่ damage zone ก็นับนะครับผม แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost ถ้าใน soul มีเกรดสาม counter blast หนึ่งคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่ความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้ และเมื่อจบ turn อ่ามาหนึ่งนะ เมื่อจบการต่อสู้ retire unit นี้นะครับผม ก็ใช้ได้ครั้งเดียวเนาะแต่ถ้าไม่ได้กับเมาส์คัสเมเรก็ใช้ได้เรื่อยๆ ก็ใส่ไว้ประมาณนี้ผมสำหรับเกรดหนึ่งต่อไปที่ trigger set กันเลย trigger set นะครับผมก็ใบแรกก็จะเป็นอ่า Battle Cupid Nokiel นะครับผม Critical Sentinel กับ Black Spark Munka นะครับผม ก็เป็น Critical พื้นฐานที่มาในรูปแบบของ Critical Sentinel Shield สามหมื่น นั่นเองอ่า Critical Critical Hit Angel สี่ใบ Pinky Dangerous สี่ใบ แล้วก็ Heal Trigger ใบใหม่ผมกับอ่า Stanching Angel ก็สวยๆเลย ถือถือพัตเตอร์ให้ด้วย แล้วก็ตัวเริ่มผมกับอ่า Medical Kit Angel นะผม ก็จริงๆอยากได้ตัวเริ่มเป็นภาค G เนาะไอชื่อไอชื่อไอที่ติดชื่อ Black อะจะจำชื่อไม่ได้ละก็ใส่ไว้ประมาณนี้พอผมกับ Trigger Set ก็ถามว่าทำไมถึงใส่เป็น cri สิบจริงๆ ใส่เป็น Draw Trigger สี่ก็ได้เนาะแต่เพื่อความชัวร์ผมกาเบรีเอลมันต้องรีบเล่นรีบจบ ไหนๆก็มีฮามิเอลแล้วฮามิเอลมันสามารถตีประมาณอ่าสามถึงห้า cri ภายในการโจมตีใน turn แรกได้นะครับผมถ้าหากเช็คเจอ critical นั่นเอง แล้วก็อาจจะ ที่เหตุผลที่ใส่ในตัวของโนกิเอลที่เป็น critical มาก็คือ ก็เอามากัน save ตัวเองนะผมในจังหวะบางจังหวะที่เรายังไม่สามารถปิดเกมได้ชัวร์ แล้วก็ถ้าจะได้เปรียบหน่อยก็คือการจำลอง damage ของส่วนของอ่า Holy Seraph โนกิเอลนั่นเอง ก็มีโอกาสได้ใช้ไหม มีโอกาสได้ใช้แน่นอนครับผม ถ้าหากคู่แข่งเขา กัก dam ก็ประมาณนี้ผมกับ Trigger Set ต่อไปที่ Combo Test กันเลย เข้าสู่ในช่วงของ Combo Test กันนะครับ เช่นเคยผมก็จะทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสาธิตนั่นเอง แล้วก็เริ่มในบทบาทของ Player หนึ่ง ดีไหม อ่าน skill แป๊บ โอเค เริ่มบทบาทของ Player หนึ่ง แล้วกันเนาะ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกับ Lady อุ๋งยอดบริจาค หนึ่งพัน บาท ขอบคุณครับ อ่ะคุณสมาชิกท่านแรกผมกับคุณโอ้ my god ที วี ขอบคุณครับ และคุณ Super Thanks คนแรกผมกับคุณยนาวุฒิก็ขอบคุณเช่นกันครับผมอ่าในเมื่อเราขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีทั้งหลายแล้วก็มาเริ่มกันครับผม Stand Up Vanguard Medical Kit Angel อ่ะขอสลับกองนิดนึงครับผม เพื่อการคละกันนั่นเอง Stand and Draw แหมจั่วมาก็คลีเลยผมละเครียด ride ครับผม Black Claw นาคี อ่าใช้งาน skill ของ Medical Kit Angel นะจั่วหนึ่งเฮ้ยจั่วคลี skill นาคีหนึ่งสองสามสี่และห้าอ่ะหยิบกาวิเอลขึ้นมือครับผม ก็รีดกองได้ก็รีดเนาะไม่ต้องซีเรียส กาวิเอลขึ้นมือแล้วก็อ่าเนื่องจากเป็นการสาธิตนะโยนคลีทิ้งไปเลย จบ turn นะผมคู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นนะ damage check draw trigger ผมส่งพลังให้กับ Vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ Stand and draw แหมจั่วได้ heal สุดยอด ride ครับผม Black Arcurius ยาฟคีเอลหนึ่ง counter blast นะผม แล้วก็นำการ์ดที่ counter blast เนี่ยขึ้นมือ ขึ้นมือครับผมเป็น draw trigger แล้วบวกพลัง สามพัน damage check critical trigger ผมส่งพลังทั้งหมด ให้กับ Vanguard จะเหลือ critical ไว้โชว์ตอนตอนเกรดสามไหมเนี่ยให้ตายเถอะ อ่าก็ยังไม่ต้องทำอะไรมากเนาะโจมตีครับผม พลัง สองหมื่นสองพัน สอง cri ได้เช็ค cri ครับผม โอ้ ทุกอย่างออก Vanguard ตายแล้ว จะเหลือ cri ไว้โชว์ไหมเนี่ย โอเค ทีนี้ก็คู่แข่งตีมา ผมก็ขออนุญาตดัน damage ตัวเองให้ถึงห้า damage เนาะหนึ่ง cri สอง heal what the heck สาม heal โอ้ สี่ไม่มี ห้าไม่มีหกโอเค โอเคห้า damage โห trigger กี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า trigger ออกมาเก้าใบแม่โจ้ ผมจะเหลือ <laughs> Rescue ให้เพื่อนๆ ให้โชว์เพื่อนๆไหม Stand and Draw โอเค ยังโชคดีไป ก็ผมไม่แน่ใจนะว่ากาบริเอลมีบทมีบทเบียวไหม แต่ผมไม่กล้าเบียว เนื่องจากว่าฮาชิมารินเป็นผู้หญิง งั้นผมใส่ insert ให้แล้วกันเนาะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ไร แบล็กซิลเวอร์ กาวิเอล
เลือกเป็น Protect หนึ่งนะครับผม อ่ะ call call ใครดี เออ call เป็นนี่ก่อนนะผม อ่า Black Observe ฮามิ ฮามิเอลหนึ่ง counter blast นะผม เอ่อ counter blast อะไรดี ผมเลือกจ่าย counter blast เป็นฮามิเอลอีกใบเนาะ ดีไหม ไม่เอาเลยดีกว่า จ่ายหนึ่ง counter blast เป็น อ่า Black Claw นาคีครับผม call ตรงนี้ damage check ไม่มี trigger ครับผม อ่ะ มหากรรมการได้คิวบอร์ดมาแล้ว ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ไม่ต้องซีเรียส call Black Mapping Salafiel soul blast หนึ่งครับผม heal หนึ่ง heal cri damage check draw trigger ครับผม อ่ะ ส่งพลังทั้งหมดให้กับฮามิเอลจั่วการ์ดหนึ่งใบ ยังไม่จบฮะ call Black Crusher Sophie skill ทิ้งมือหนึ่งครับผม ผมทิ้งเป็นกาวิเอลที่อยู่ในมือ แล้วก็หยิบเป็นฮามิเอลขึ้นมือครับผม damage check อ่า Feather Parade ครับผม แย่แล้ว ผมจะเหลือ ผมจะเหลือไหมเนี่ย อ่ะ call เอรอยราเบโดครับผม จากนั้นอ่ะทำไงดี อ่ะ บวกหมื่นก่อนแล้วกันโอเค skill ของกาวิเอลอะหนึ่ง counter blast และหนึ่ง soul blast ครับผม ผม soul blast เกรดสอง ผมหยิบเป็น Feather Parade ขึ้นมือ แล้วเอาในโซนของ heal trigger กับใต้กองครับผม damage check สองครั้ง Rescue Double หนึ่งไม่มีสอง cri ครับผม โอ้โห นึกว่าจะไม่มีให้ดูแล้ว อ่ะ บวกหมื่น cri โอเค ทีนี้ก็ ดูซิเราทำอะไรได้ อ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วผมก็ Battle Phase เลย โอเค แล้วก็ skill ของ Vanguard ด้วยแจกแถวหน้าหนึ่งหมื่น Battle Phase นะผม ก็จากที่คนดูตอนช่วงเกรดสองยักษ์พีเอลก็กดไปสามคีย์เนาะ อ่ะฮามิเอลวิ่งครับผม มานับพลังกัน สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า จ่ายสาม counter blast นะผม สามห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบครับผม แล้วบวกอีกครีหนึ่ง เจ็ดหมื่นสามครีห้าพิทักษ์ครับผม ก็ตีเสร็จครับผม หนีเข้า soul อ่ะ เอาออกเอาออก กาวิเอลโจมตีครับผม skill ของราเบตทำงานหนึ่ง counter blast อะ counter blast ไปคี Sentinel อ๋อสมมติว่าให้ฮีทแล้วเขาตก final heal เนาะบวกห้าพัน ห้าพิทักษ์ครับผม ตอนนี้พลังเป็นสองหมื่น สามหมื่น สามหมื่นห้า first check คีครับผม อ่ะคีออให้กับซาลาฟิเอลเผื่อเจอ พี จี เอ้ยเผื่อเจอกา shield guard หนาครับผม เผื่อเขารอดอีก second check ครับผม ไม่มี trigger ป้ายซาลาฟิเอลโจมตีครับผม แปดบวกเก้าสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่ สี่สิบเจ็ด สองคีครับผม vanguard อ่าตัวนี้ตายด้วย ก็มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะสำหรับ Angel Feather สาย Black Silver Gabriel ก็ถ้าจะทำท่าแบบห้ามสองอ่าสามเลนห้าพิทักษ์ก็มันก็สนามก็จะออกมารูปแบบนี้ครับผม มี Feather Parade มี มีส่วนของฮามิเอล อันนี้คือสมมุติว่า อ่า ผมสมมุติว่าให้ ride ทับไปเนาะ อ่า สมมติว่าเรา ride ทับใหม่แล้ว ทีนี้การใน soul ก็มีสองใบเนาะ หรือจะไม่ ride ทับก็ได้ผม call ฮามิเอลไปใหม่ก็ได้ เพราะยังไงใช้ skill เสร็จก็หนีเข้า soul Feather Parade ก็ตีต่อ อ่า ก็จะเป็นตีกด skill หนีเข้า soul Vanguard ตีหนึ่ง counter blast ห้าพิทักษ์ได้หนึ่งได้สองไม่มี Feather Parade ตี soul blast สองบวกสองหมื่นห้าพิทักษ์มันก็จะเป็น step ประมาณนี้เนาะ อันนี้แบบทำให้ดูแบบเข้าใจง่ายๆเลย โอเค เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย เป็นไงกันบ้างครับในส่วนของ Deck Profile Angel Feather สาย Black Silver Gabriel ฉบับ Pmc Fighter นะครับผม ก็ผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck สายการเล่นของ clan Angel Feather ที่เล่นง่ายมากๆครับผมแค่ damage check เจอ cri แล้วโยนให้กับฮามิเอลก็คุณก็สามารถปิดเกมได้นะครับผม แต่แต่ก็ต้องระวังนะครับผมไม่ให้การใช้ ruling ผิดนั่นเอง ก็ผมจะเอาภาพตัวอย่างจากเพจไทยบรรกาศมาให้ชมนะครับผมที่เขาเคยทำมาให้ดู ก็ ruling ก็คืออ่าอันนี้ยกตัวอย่างในส่วนของฮามิเอลและยาฟคีเอลผมตามภาพแรกได้เลย ภาพแรกก็จะเป็นอ่าการใช้ skill call ในส่วนของยาฟคีเอลลงมานะครับผม หลังจาก call เสร็จสิ่งที่รออยู่ก็คือจะมี สองอย่างก็คือ หนึ่ง ส่งผล damage ที่ฮามิเอลได้รับที่จะต้องได้รับหนึ่ง damage นะผมเพราะว่าตามเงื่อนไขเนาะ counter blast หนึ่ง call ยาฟคีเอลต้อง damage check หนึ่งครั้ง และสองผมคือ text auto เมื่อลงสนามของยาฟคีเอลนั่นเอง ก็จากภาพสไลด์แรกผมตัวอย่างก็คือ damage check เจอ critical trigger ที่ในส่วนของมุงค่านะครับผม trigger จะแสดงผลนะครับผม และจากนั้นสไลด์สองคือสิ่งที่จะเล่นผิดกัน ก็คือจากรูปเนี่ย คือการนำ critical trigger มุงค่าที่อยู่ใน damage zone เนี่ยนำกลับขึ้นมือเลย และใช้งาน skill ของอ่ายาฟคีเอลต่อ คือจ่ายหนึ่ง counter blast แล้วนำ critical กลับขึ้นมือ และทำการ damage check ใหม่ อ่า นั่นก็คือการ damage check ที่ผิดผมคือการผิด ruling นั่นเอง ก็ ruling ที่ถูกต้องก็คือหนึ่งอ่า critical ที่เช็คมาตรงนั้นจะค้างอยู่ที่ trigger zone นั่นเอง ต้องค้างรอแสดงผลก่อนนะผม เพราะว่าอ่าจะมี skill ของยัยัฟคีเอลเนี่ย standby อยู่นั่นเอง หลังจากนั้นผมจะต้องใช้ความสามารถของยัฟคีเอลก่อน และนำกาวิเอลที่เป็น damage check ใบที่สองเนี่ยกลับขึ้นมือ จากผลของยัฟคีเอลครับผม และทำการ อ่านำ trigger ที่อยู่ใน damage zone เอ๊ะนำการ์ดที่อยู่ใน trigger zone ทั้งสองมาเนี่ยเข้า damage zone นั่นเอง ก็อธิบายประมาณนี้แล้วดูสไลด์ประกอบไปเพื่อนๆอ่ะน่าจะเข้าใจกันแบบประมาณนึงเนาะ ก็ อ่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้ามีเพียงแค่หนึ่ง damage เนี่ยแล้ว call ยัฟคีเอลลงไป ผลที่ออกมาก็คือจะไม่สามารถใช้งาน skill ของยัฟคีเอลได้นะครับผม เพราะว่าณตอนนั้นที่ damage check เราไม่มี trigger ไว้จ่ายค่า cost ให้กับยัฟคีเอลแล้วนั่นเอง ก็ skill นี้จะเกิดผลได้ก็ต่อเมื่อเรามีสอง damage ขึ้นไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมกับ ruling ถ้าใครงงตรงไหนก็ย้อนกลับไปดู อ่ากด tab กลับไปดูที่ผมอธิบายเมื่อกี้ แล้วก็วนเรื่อยๆผมเดี๋ยวก็เข้าใจกันเองนั่นแหละ ก็กรณีนี้ เอ่อก็ตามนั้นนะผมเช็ค ruling ก็ดีๆครับผม ก็ถ้าเจอถ้าเจอการเล่นผิดในงานแข่งก็เรียกพี่จัดเนาะคุยกันดีๆเนาะยังไม่ต้องกันโชคโฮกฮากัน ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ Pmc Fighter ก็ขอตัวลาไปก่อนผมสำหรับอ่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผมอ่าแล้วก็เจอกันใหม่ Deck Profile หน้าจะเป็น clan อะไรพบกัน อ่าคลิปต่อไป